สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูมุมสบายก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัด 4.6 นะครับ ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาการคูณการหาร โดยใช้บัญญัติไตรยางค์นะครับ เหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะเริ่มกันนักเรียนก็อย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปนะครับ และที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับเรามาเริ่มกันข้อที่ 1 เลยนะครับโจทย์บอกว่านม 15 ลิตร แบ่งใส่ขวดขนาดเดียวกันได้ 6 ขวด ถ้ามีนม 40 ลิตร จะแบ่งใส่ขวดได้กี่ขวดนะครับเขาถามหาอะไรครับ ถามหาขวดใช่ไหมครับจำนวนขวด เราก็เอาจำนวนที่โจทย์ถามหาไว้ด้านหลังนะครับ ยังไงเรามาดูกัน วิธีทำนม 15 ลิตรนะครับ แบ่งใส่ขวดขนาดเดียวกันได้ แบ่งใส่ขวดขนาดเดียวกันได้ 6 ขวดนะครับ เห็นไหมครับ ถามหาขวดเราก็เอาจำนวนขวดไว้ด้านหลังนะครับ ต่อมานม 1 ลิตรนะครับ แบ่งใส่ขวดขนาดเดียวกันแบ่งใส่ขวดขนาดเดียวกันได้นักเรียนก็เอา 6 หารด้วย 15 ใช่ไหมครับก็เท่ากับเศษ 6 ส่วนด้วย 15 หน่วยก็เป็นขวดนะครับ ต่อมานม 40 ลิตรที่โจทย์กำหนดให้นะครับแบ่งใส่ขวดขนาดเดียวกัน แบ่งใส่ขวดขนาดเดียวกันได้นักเรียนก็เอา 40 นะครับ คูณเศษ 6 ส่วน 15 ใช่ไหมครับก็จะเท่ากับ 40 คูณ 6 ส่วนด้วย 15 ขวดนะครับก็จะได้เป็นเราจะคูณก่อนก็ได้หรือตัดทอนก่อนก็ได้นะครับคูณจับคูณก่อนเลยแล้วกัน40 คูณ 6 นะครับ6คูณ 0 ได้ 0 6 4 24 เท่ากับ 240 นะครับ 240ขอเขียนเลข 4 ใหม่แป๊บนึง 240 ส่วนก็เป็น 15 ใช่ไหมครับก็จะได้เท่ากับนักเรียนก็ตั้ง 240 หารด้วย 15 นะครับอุ้มขอตั้งตรงนี้แล้วเกิน 40 ส่วนหารด้วย 15 คุมตัดทอนเลยนะครับเอาอะไรมาตัดก่อนดีครับเอา5ตัดได้ไหมได้นะครับ5 3 15 5อะไรได้2ไม่มีเป็น24 5ได้24ครับ5 4 20เศษ4ต่อกลายเป็น40 5อะไรเป็น40 5 8 40นะครับทีนี้เอา3ตัดนะครับ3 1เป็น3 3 1เป็น3เศษ1ใช่ไหมครับก็เป็น3 6 18ก็จะเหลือเศษ16ส่วน1คำตอบก็คือ16ขวด นะครับ เราก็ตอบได้เลยนะครับ ตอบ แบ่งใส่ขวด ได้16ขวดนะครับวิธีการก็ประมาณนี้หรือนักเรียนจะตัดทอนก่อนที่จะคูณก็ได้นะครับหรือตั้งหารเลยก็ได้นะครับคูณแล้วค่อยมาหาร15แล้วก็ตั้งหารยาวหารสั้นแล้วแต่นักเรียนถนัดเลย นะครับคำตอบเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาข้อที่2แม่ค้าจัดส้ม120ผลใส่กล่อง กล่องละเท่าๆกันได้15กล่อง ลูกค้าสั่งซื้อส้ม24กล่องแม่ค้าจะต้องใช้ส้มกี่ผล นะครับเรามาดูกัน วิธีทำนะครับ แม่ค้าจัดส้มใส่กล่อง แม่ค้าจัดส้ม15กล่อง แม่ค้านะครับ จัดส้ม15กล่อง ใช้ส้ม เท่าไหร่ครับ120ผล นะครับ แม่ค้าจัดส้ม1กล่อง แม่ค้า ปึ๊บ จัดส้ม1กล่อง ครับ ใช้ส้ม นักเรียนก็เอา120หารด้วย15นะครับก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ หารเลยนะครับ ลองดูซิ120หารด้วย15นะครับ15อะไรได้120อันนี้จะยากงั้นเรามาใช้วิธีการตัดทอนเลยดีกว่านะครับ หาร15แบบนี้เลยอะไรที่หาร ตัดทอนนะครับคือหาร15 120ได้ลงตัว เอาทีละท่อนก็ได้เอา อะไรเอา3ใช่ไหมครับ3 5 15ใช่ไหมครับ3 4 12 3อะไรได้0ครับ3คูณ0ได้0ก็จะเหลือ4เศษ40ส่วน15เอา5ตัดอีกครับ 5 5 1เป็น5นะครับ5 1เป็น5นะครับ5 8 40นะครับก็จะเหลือ เศษ8ส่วน1เพราะฉะนั้นก็นะครับเท่ากับ8ผล นะครับ ต่อมานะครับโจทย์กำหนดให้ว่าแม่ค้าจัดส้ม ลูกค้าสั่งส้มเท่าไหร่ครับ24กล่อง แม่ค้า นะครับต้องจัดส้ม24กล่อง ต้องใช้ส้มนะครับ นักเรียนก็24คูณกับ8นะครับก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ192ผล นะครับแสดงว่า24กล่องเนี่ยต้องใช้ส้มทั้งหมด192ผล นักเรียนก็ตอบได้เลยนะครับ แม่ค้า ต้องใช้ส้มทั้งหมด ต้องใช้ส้ม ทั้งหมดก็คือ192ผล นะครับ มาดูต่อกันในข้อที่3ถ่านไฟฉาย12ก้อนราคา108บาท ถ้าปุ้มนะครับ มีเงิน63บาท จะซื้อถ่านไฟฉายได้กี่ก้อน ถามหาว่าถ้ามีเงิน63บาทจะซื้อถ่านไฟฉายได้กี่ก้อน เรามาวิธีทำ นะครับ เงินใช่ไหมครับ เงิน108บาทสิ เงิน108บาทใช่ไหมครับ ซื้อถ่านไฟฉายได้ ซื้อถ่าน นะครับ ไฟฉายได้ ก็คือ12ก้อน นะครับ เห็นไหมครับเขาถามหาจำนวนก้อนเราก็เอาก้อนไว้ด้านหลังนะครับ ต่อมา เงิน1บาท เงิน1บาท ซื้อถ่านไฟฉายได้ ซื้อ ถ่าน ไฟฉาย ได้ นักเรียนก็12ใช่ไหมครับหารด้วย108เท่ากับเศษ12ส่วนด้วย108หน่วยก็เป็นก้อนนะครับ ต่อมาโจทย์บอกว่า ถ้ามีเงิน เท่าไหร่ครับ63บาท จะซื้อถ่านไฟฉายได้ จะซื้อ ถ่าน ไฟฉายได้ นักเรียนก็63นะครับ คูณกับเท่าไหร่ครับ เศษ12ส่วน108นะครับ ก็จะเป็น63คูณ12ส่วนด้วย108หน่วยก็เป็นก้อน นะครับเราก็มาตัดทอนดู ผมขอทำตรงนี้นะครับ63คูณกับ12ส่วนด้วย108ตรงนี้เป็นทดนะครับ เอา9ได้ไหมครับ9ตัดระหว่าง63กับ108ใช่ไหมครับ9เดี๋ยวนะครับ ขอเขียนใหม่แป๊บหนึ่งโอเค108นะ9เอาอะไรได้10ครับ9 1เป็น9เศษ1กลายเป็น18 9 2เป็น18ใช่ไหมครับ9 7 63เราก็เอาอะไรครับ12ตัดกับ12เลย12 1เป็น12ใช่ไหมครับ12 1เป็น12ก็จะเหลือแค่7คูณ1ก็ได้เท่ากับ7ก้อนนั่นเอง นะครับ เราก็ตอบได้เลยปึ๊บ ซื้อถ่านไฟฉายได้7ก้อน พอโจทย์ถามหาว่าถ้ามีเงิน63บาทจะซื้อ ถ่าน ไฟฉายได้กี่ก้อนใช่ไหมเราก็ตอบว่าซื้อถ่านไฟฉายไฟฟ้าซะงั้น ไฟฉาย ได้7ก้อน นะครับ ต่อมาข้อที่4ดินสอ3แท่งราคา20บาท ถ้าซื้อดินสอ24แท่งต้องจ่ายเงินกี่บาทถามหา จำนวนเงินนะครับเราก็ เอาจำนวนเงินไว้ด้านหลัง ก็วิธีทำ ดินสอ เขียนผิดบ่อยมาก ดินสอ เท่าไหร่ครับดินสอกี่แท่งครับ3แท่ง ราคา เท่าไหร่ครับ20บาทใช่ไหมครับ ต่อมา ดินสอ1แท่ง ราคานักเรียนก็เอา 20 หารด้วย 3 ใช่ไหมครับ เท่ากับเศษ 20 ส่วน 3 หน่วยเป็นบาทนะครับ โจทย์ถามว่าไงต่อโจทย์ถามว่าถ้าดินสอ 24 แท่งใช่ไหมครับเราก็ ดินสอ24 แท่ง นะครับ ราคา เราก็เอา 24 คูณกับเศษ 20 ส่วนด้วย 3 นะครับ ก็จะเท่ากับ 24 คูณ 20 ส่วนด้วย 3เราคุ้มจะตัดทอนตรงนี้เลยนะครับหน่วยเป็นบาทนะครับเราจะตัดทอนตรงนี้เลยโทษตรงนี้ 24 คูณ 20 ส่วนด้วย 3 เอา 3 ตัดกับ 24 ได้นะครับ 3 1 เป็น 3 3 7 3 8 24 ก็เหลือ 8 คูณกับ 20 ใช่ไหมครับ8 คูณ 0 ได้ 0 8 2 16 ก็เป็น100เท่าไหร่ครับ160 บาทนั่นเองนะครับ ผมขอลบตรงนี้ออกนะครับ160 บาทเราก็ ตอบได้เลยนะครับ จะต้องจ่ายเงิน ต้อง จ่ายเงินนะครับ160 บาท นะครับ เรียบร้อยต่อมาข้อที่ 5 นะครับ ฝรั่ง 3 กิโลกรัมราคา 100 บาทถ้าซื้อฝรั่ง 15 กิโลกรัมต้องจ่ายเงินกี่บาทถามหาเงินที่ต้องจ่ายใช่ไหมครับ วิธีทำ เราก็เขียนได้เลยว่าฝรั่ง 3 กิโลกรัม ราคาเท่าไหร่ครับ100 บาท ฝรั่ง 1 กิโลกรัม ราคาเราก็เอา100นะครับหารด้วย3ก็เท่ากับ เศษ100ส่วน3หน่วยเป็นบาท ต่อมา ถ้าซื้อฝรั่งใช่ไหมครับ ถ้าซื้อฝรั่งเท่าไหร่ครับ15 กิโลกรัม ก็ต้องราคา เราก็15คูณกับ100ส่วนด้วย3นะครับก็15คูณ100นะครับ ส่วนด้วย3หน่วยเป็นบาท ผมขอตัดทอนตรงนี้เลยแล้วกันข้อนี้นะครับ เอา3ตัดกับ15ได้ใช่ไหมครับ3 1เป็น3 3 5 15ก็เหลือ5คูณ100ใช่ไหมครับ5คูณ100ก็ต้องเป็น500บาท ข้อนี้นะครับเราก็ตอบได้เลยว่า ถ้าซื้อฝรั่ง15กิโลกรัมต้องจ่ายเงิน เท่าไหร่ครับ500 บาทนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับตัวหนังสืออาจจะไม่สวยแต่ก็อธิบาย นักเรียนก็คงจะพอเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิปสอบถามคุ้มเข้ามาได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ